สวัสดีค่ะ จำไว้สวัสดีคือธัญวาท คราวนี้ เมื่อ พระศิวะ ประทานพรให้กับพระสตรีว่า ท่านจะแต่งงานด้วย คือตอนแรก เสด็จมา พระสตรีก็ ถวายความเคารพ ต้องเล่าย้อนนิดแล้วก็ พระศิวะก็ตอบว่าอยากได้พรอะไรจะให้ พระสตรีก็ คงจะอึกอักพูดมันก็จะออก แต่ก็ต้องบอกไปว่าสิ่งที่ท่านต้องการนั้นคือ ขอให้พระองค์ ยอมรับ ให้เป็นชายาของพระองค์ นี่คือธรรมเนียม ผู้หญิงต้องบอกผู้ชาย และต่อพระศิวะพอได้ยินก็บอกเอาละ เราจะรับนางเป็นชายาของเราตลอดไป ท่านจะเห็นว่าในระหว่างที่เขา เขียนอย่างนี้ เขาได้ข้ามไปว่าฝ่ายหญิงต้องขอผู้ชายแต่งงานก่อน ในตามธรรมเนียมของอินเดียเป็นอย่างนั้น พอเป็นอย่างนั้นแล้วพระแม่สตรีก็เสด็จกลับ จากที่ทรงทำกรรมฐาน พระศิวะก็กลับไกรลาส เมื่อสัญญากับพระสตรีว่าจะทรงทำตามพิธีธรรมเนียมโลก ก็ทำไงท่านก็อยู่พระองค์เดียวท่านอยู่งั้นเมืองไกรลาส ก็ต้องคิดถึง ซีมีสององค์ คือพระพรหมกับมหาวิษณุก็สามองค์อะรวมกันใช่ไหมคะ เกิดขึ้นมาทีแรกก็มีสามพระองค์เท่านั้นแหละเป็นพระตรีมูรติไงเดี๋ยวต้องหา อืมพอดี นี่ พระตรีมูรตินี่ ของอินเดียนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ของไทยสวยกันเยอะเลยนี่ของโบราณนะคะรูปถ่ายตรงนี้เป็นรูปถ่ายโบราณ ถ้ากันนึกถึงพระพรหม พระพรหมก็เสด็จมาเฝ้า แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องเป็นอย่างนี้อย่าลืมนะคะ พระพรหมเนี่ยเป็นปู่ของนางสตรีนะคะเพราะพระพรหมเป็นพ่อพระทักษะ ท่านก็ต้องบอก เรื่องข้างในกันพระพรหมเราจะต้องแต่งงานกับพระสตรี ก็เจ้าเราไปคุยกับพ่อผู้หญิงก็ดูสิว่าจะว่ายังไง พระพรหมกับพระวิษณุอะไรรู้กันหมดแล้วทั้งสิ้น พระพรหมก็ไปหา พระพระทักษะ เล่าเรื่องนี้ให้ฟังพระทักษะก็ต้องยินดีเพราะรู้อยู่แล้วลูกสาวที่เกิดมาต้องแต่งงานจะต้องไปดองกับพระศิวะ เพราะฉะนั้น พระทักษะก็ต้องยอมรับอยู่ดี เพราะลูกสาวเกิดมาเพื่อจะแต่งงานกับพระศิวะ เพราะฉะนั้นบรรดาที่ เป็นฝ่ายสู่ขอข้างในพูดจาง่ายๆภายในกันก่อน ทุกคนก็ล้วนยินดี แต่ การที่ให้ปู่ไปพูดกับพ่อแล้ว บอกก็จะแต่งงานกัน มันก็ดู เด็กสมัยไหนมันดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็ต้อง พิธีสู่ขอเนี่ยมันต้องมีพิธีนะให้ใครดีก็รู้อยู่แล้ว โฆษกแห่งสวรรค์มีอยู่องค์เดียว จำพระฤาษีนารทได้ไหม หรือคุณเรียกกันว่าพระนาฏฤาษีเรียกกันว่าปู่ฤาษี ใครมาก็เห็นท่านนั่งยิ้มอยู่นั่นแหละ โฆษกแห่งสวรรค์ ถ้าอาสวรรค์ทำอะไร พระนารทไม่รู้ไม่มีพระนารทจะรู้หมดองค์ไหนไปทำอะไรและกระบวนการ ไอ โอ ของพระนารทนี่ก็กระจายไปทั่ว จะใช้ใครดี ก็ให้พระฤาษีนารทไปจัดการสู่ขอและตั้งพิธีแต่งงานคราวนี้ และให้เป็นผู้ออกบัตรเชิญด้วย เขาเขียนไว้จริงๆนะคะ พระฤาษีนารทก็ใช้พลัง ของพระองค์เชิญเทพได้หมดทั้งสวรรค์ ข้อที่แรกก็ว่ามีไม่กี่คน แล้วคุณก็จะถามนะคุณยาย เทพมีหมดทั้งสวรรค์เทพมีก่อนนะมนุษย์มีทีหลัง มนุษย์ต้องค่อยๆเกิดแต่พูดไปพูดมาเดี๋ยวมนุษย์ก็มาได้อีกเยอะแยะ ไม่รู้ตะกาหน้าแกเขียนไว้ เพราะฉะนั้นก็ต้องถูกเพราะไม่ฉะนั้นแกไปพิมพ์รวมเล่มแจกพวกฮินดูทั้งหมดไม่ได้ ก็ปรากฏว่าแกได้ออกบัตรเชิญได้เดี๋ยวนั้นทันทีทันควัน และในหนังสือเขาบอกวันขึ้นสิบสามค่ำ แห่งเดือนชัยตระหรือใจตระ เดือนนี้คืออะไร คือเดือนมีนาถึงเมษา เดือนห้านี่ประมาณเดือนห้าแล้วค่ะเดือนใจตระ ดวงดาวนั้นตรงกับเดือนพลคุณ ดิฉันยังไม่เล่า ดาวต่างๆบอกแล้วคุณไปดูในหนังสือตามรอยเทพ ถ้าอ่านหนังสือตามรอยเทพรู้ว่าเดือนไหน ทางอินดู เอ่ยชื่อว่าอะไรจะตรงอะไรกับเดือนไทยนี่แต่ทำให้คุณเข้าใจในการอ่านหนังสือ เรื่องของทางฝ่ายอินเดียนั้นมากขึ้นเพราะเดือนกับฤดูของเขาไม่ตรงกับของเรา ปรากฏว่าวันนั้นตรงกับวันอาทิตย์แม่วันหยุดพอดีใครๆก็ไปงานได้ พระศิวเทพก็จัดขบวนเจ้าบ่าว ซึ่งจะไปแต่งงานที่บ้านเจ้าสาวเทพทั้งหมดก็ดีอกดีใจแน่ละ ได้ไปงานมหาเทพก็ไปกัน ใครล่ะเป็นกระบวนนะก็พระพรหมเป็นปู่ของพระสตรีก็ต้องไปอยู่บ้านฝ่ายหญิงแบ่ง ตามเคยตามเคย สีของพระศิวะ คือมหาวิษณุเป็นหัวหน้าขบวนเจ้าบ่าว ตอนที่ท่าน มาพระลักษมีประทานไปเฉยๆไม่เห็นบอกต้องมีพิธีแต่งงาน แต่นี่เขาต้องมีพิธีแต่งงาน เพราะศิวะนอกจากรูปหล่อเป็นพิเศษแล้ว เขายังบรรยายเครื่องแต่งตัวว่ารูปหล่อผมเป็นลอน ประโยคนี้เข้าใจให้ดีนะผมเป็นลอน คือเผ่าอารยัน ลักษณะการบรรยายในที่นี้ทำให้เราแยกได้ ใครเป็นเผ่าอะไรตอบมาไม่อะไร ผมก็บอกว่าผมเป็นลอน นุ่งห่มด้วยหนังช้าง โอ้โห หนังช้างนี่มันหนาหนามากๆแล้วก็แข็ง ที่จะเอามาทำเป็นผ้านุ่งอย่างที่เราเห็นกันนั้น ทำยังไงจะนุ่มเอาละ นุ่ง หนังช้างแต่ห่มพระองค์ด้วยหนังเสือ จะเห็นว่า ถ้าเผื่อมีละครทีวีออกมา มหาศิวะ จะต้องคลุมพระองค์ด้วยหนังเสือ อันนี้คือแสดงว่าท่านทรงมีอำนาจสูงสุด มีพละกำลังสูงสุด และที่จะต้องบรรยายอีกก็คือมีงู พันพระองค์พันพระศอกไหนว่ามาจากเรื่องของการกวนเกษียณสมุทรเอาละตอนนี้มีงูพันพระศอก ตามเดิมเขาจะต้องบอกทุกครั้ง มีพระจันทร์เสี้ยวเป็นมงกุฎ คนที่เขียนเรื่องเทพขึ้นต้องเป็นเผ่าอารยัน จึงย้ำอยู่เสมอว่า เทพสูงสุดเป็นเผ่าอารยันนะมาจากลุ่มน้ำเมโสโปเตเมียระหว่างลุ่มแม่น้ำไทกริสกับยูฟรีสเตติสซึ่งดินแดนตรงนั้นเขาเรียกกันว่าดินแดนพระจันทร์เสี้ยว เมื่อท่านมาจากดินแดนนั้นเป็นใหญ่เหนือดินแดนนั้นจึงมีพระจันทร์เสี้ยวเป็นมงกุฎ และจะและพาหนะที่ทรง ก็คือหลังวัวก็วัวนนทินั่นนะคะ แต่เราเคยพูดกว่าจะถึงบ้านเจ้าสาวไม่แย่ วัวก็ค่อยเดินกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง พระมหาวิษณุ ทรงครุฑ เวลาเรียกประชุมเทพยังเคยล้อ ท่านคงปล่อยมหาศิวะนางวัว โยกเยโยกเอกหลับ กว่าจะถึง พอพระศิวะจวนจะเข้าสู่พระแท่นที่ประทับโทรศัพท์กริ้ง บอกมหาวิษณุท่านขี่ครุฑกวักเดียวก็ถึงที่ประชุม เรียกว่านอนคอยกันได้แต่เขาอุตส่าห์บรรยายไว้ในนี้ บัวคือพระนนทิปกติ ก็จะเป็นเทพบุตรชื่อนนทิ เวลาพระศิวะจะเสด็จที่ใดก็จะแปลง ร่างเป็นวัว นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ ซึ่งเวลาที่เราเรียนพวกวรรณกรรมของภารตวิทยา เราจะต้องรู้เลยว่า ทางฝ่ายเผ่าอารยัน แต่งตัวงดงาม และเผ่าอารยันเนี่ยเป็นเผ่าที่มีม้านะคะเการบกับปานดบรบกันคุณจะเห็น เขาจะมีม้า มักจะส่งม้า แต่ ทางฝ่ายพวก อินเดียโบราณ ไม่ไม่ไม่คุ้นกับม้า ไม่คุ้นกับช้างหรอกค่ะแต่คุ้นกับบัว เพราะฉะนั้น พระศิวะ บอกความเป็นเผ่าอารยันด้วยการทรงมงกุฎที่จริงก็คือ ท่านจะเกล้าผมแล้วก็เสียบ มงกุฎเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวหรือปิ่นปักผมพระจันทร์เสี้ยว และ ทรงวัว สัตว์เลี้ยงของพวกตราวิท เป็นพาหนะ ในการเรียน เรื่องของเทพของทางอินเดีย ทำให้เราได้ความรู้เกี่ยวกับเผ่าต่างๆของอินเดียและการรบกันเป็นอันมาก ก็ปรากฏว่าท่านก็นุ่งหนังช้างช้างนี่ ก็เป็นสัตว์ที่อยู่ทางอินเดียใต้นะคะ ก็เอาหนังช้างมานุ่งสิ ท่านแน่แค่ไหนช้างเอาเสื่อมาซะ และนั่งบนวัวอีก ทรงข้องชุดแสดงฐานะของอารยัน และยังใช้ผานะใช้เครื่องนุ่มห่มจากเผ่าจราวิทมาด้วย ถ้าเอ่ยชาวจราวิทนี่ คุณก็อ่านเผ่าไหนวะ เวลาคุณอ่านหนังสือพุทธศาสนา ศาสนาเรียกเผ่านี้ว่าเดียรถีไง คำว่าเดียรถีไม่หยาบช้านะแปลว่าคนนอกศาสนา พุทธเอง ก็บอกว่า ทางพวกนี้นอกศาสนาไม่ใช่ผู้พุทธค่ะ พอเรียนไปถึงพุทธถึงชัยนะก็คุณยิ่งปวดหัวอ่ะแต่เรียนแล้ว ได้ความรู้สนุกมาก จากลุ่มแม่น้ำสินธุของอารยันลงสู่ลุ่มแม่น้ำคงคาของอินเดียจากอินเดียลงสู่ทางอินเดียใต้ ลงศรีลังกาและเข้าสู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา คุณได้ความรู้ตรงนี้มากมายเหลือเกินถ้าค่อยๆอ่านและค่อยๆอธิบายกัน ตอนนี้ท่านก็ส่งวัว ซึ่งวิ่งเร็วดังใจนึก ตามมาด้วยมหาเทพคือพระวิษณุเทพและเทพอื่นๆจากนั้นแป๊บเดียว ก็มาถึงที่อยู่ของพระทักษะ และ บริวาร ทั้งหมดก็ต้อนรับเป็นอันดี จากนั้น ก็เริ่มพิธีการแต่งงาน โดยพระทักษะตอนนี้ก็ได้เป็นพ่อตา ของพระวิษณุเทพ แต่การเป็นพระเอ้ยขอโทษค่ะของพระศิวเทพ แต่การเป็นพ่อตาของพระศิวะนี่ไม่ใช่คุณพ่อจะพลอยใหญ่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยอ่านกันต่อไปว่า แล้วคุณพ่อตา มีชะตากรรมอย่างไรบ้าง ไม่ใช่ยิ่งใหญ่ขอบคุณเดี๋ยวฟังต่อนะคะ